หมอทำแล้วก็คือฝีมือดีจริงๆคนไข้มาทำแล้วก็บอกต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครมีเพื่อนๆที่ชอบฉีดหน้า ฉีดฟิลเลอร์ ฉีด biostimulator ฉีดไขมันหน้า แล้วมีปัญหาช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอกันหน่อยนะ กระเปาะห้อย ร่องแก้มร่องน้ำหมากกรอบหน้าไม่ชัดเนาะมีเหนียงด้วยเนาะร้อยไหม PLACL 12 เซนยกกระเปาะแก้มขึ้น แล้วก็ 123 เซนเก็บกรอบหน้าลงมาที่เหนียงเลยเนาะ
ต้องหายไปแล้ว
ใช่เนอะร่องแก้มร่องน้ำหมากดีขึ้นเลยเนอะแล้วกระเปาะแก้มเป็นไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ รู้สึกมันเหมือนแก้มหายไปค่ะ
แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยแค่ 10%นะ วัสดุนะครับมันเป็น PLACL มันเป็น Biostimulator มันก็ค่อยๆ ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเนาะเห็นผล 100% ตอนหลัง 3 เดือน
3 เดือน
แล้วก็อยู่ได้นาน 18 เดือนเนอะ
รู้สึกมันตึงขึ้นค่ะ
ใช่ 10% 10% เนอะแล้ว 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน มันก็ค่อยยกค่อยยกค่อยยก Biostimulator ได้ด้วยเนอะ
คิดยังไงบ้างคะที่อาจารย์หมอซีไม่ได้มีการจ้างดาราไม่ได้มีการโฆษณา
เพราะหมออยากจะมาให้คนไข้โควต้า 33% ดีกว่าเนอะ
คือคุณหมอทำแล้วก็คือฝีมือดีจริงๆแล้วก็เหมือนแบบคนไข้มาทำแล้วก็บอกต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อขอบคุณมาก